ไปไหนลูกปลาอยู่ตรงนี้ค่ะ ปลาอยู่นี่ค่ะนี่นี่มาแกะแล้วแกะนี่อ่ะแกะ
ปลา หิว ปลาหิวมันหิวมา เดี๋ยวแม่มน แต่ ป๊าป๊าต้องงานป๊าป๊า
ป๊าป๊าไปทำงานค่ะ อโยนไปไกลๆลูก
ตัวนี้ยังไม่ได้หิวเลยตัวนี้มันหิว
มันหิวเหรอ
หิวสงสารมัน
ครับ ดูดิน้ำกระเด็นเต็มหน้าพี่เตอร์แล้วน่ะ เออ
ตัวนี้มันมาแล้วตัวนี้ยังได้ เต็มหาเลยเนี่ย แม่มันแดงกัน
มันแย่งกันเหรอ นี่เราซื้อมาตั้งเยอะลูกแม่เหมาเขามาหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่ให้ตัวพวกนี้กิน เนี่ยเดี๋ยวแม่จะให้ดูนะ ดูนะ ดูแม่ให้นะ พีเตอร์ระวังตกนะครับ เออระวังตกระวังตก เออน้องต้าน้องต้าน้องต้าเดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยวแม่ทำให้นะ เออ มันแย่งกันเหรอลูกมันหิวมันหิวโยนไปโยนไปไกลๆครับ โยนไปไกลๆครับ ของเรามีอีกเยอะลูก มันเข้ามาไม่ถึงครับ ตัวใหญ่เบียดมัน เออ โยนไปไกลๆค่ะ
ตัวนี้ยังไม่ได้ดิตัวนี้มันหิว
มันหิวเหรอ
สงสาร
สงสารมัน โอเค
พ่อแม่มัน หิวพ่อ ปลาแม่น้ำแม่มาแม่น้ำ
ไม่มีปลาฉลามลูก
มาเลยอ่ะ
โควิดมาเที่ยวไกลได้สุดก็คือร้านอาหารประจำของหมิวนะคะ อยู่ที่ซอย 13 ร้านโมโซค่ะ ตอนนี้ไม่มีคนเลยค่ะ ก็เลยกล้าพาลูกมา <laughs> สงสารมันเหรอครับสงสารเอาให้มันกินด้วยลูก โอ้ตัวใหญ่จังเลย เทไปไกลๆครับเทไปไกลๆ น้องต้าระวังตกนะลูก เทไปไกลๆลูกน่ะปลามันไม่ได้กินอ่ะพี่เต้ยต้องทำอย่างนี้ อ่ะพี่เต้ยต้องเอาเนี่ยทำอย่างนี้ครับเดี๋ยวแม่ทำให้ดูเนี่ยเอามือล้วงเข้าไปครับมือฝั่งนึงถือมือฝั่งนึงล้วงอ่ะโยนไปแบบนี้ลูก อ่ะถ้าทำแบบนั้นปลามันไม่ได้กินลูก ครับ โอเคเยี่ยมมากทำแบบนั้นแหละ
มาปลาใหญ่ไม่ใช่ โอ้ ไม่อยู่ดำ
น้ำพุ
ดำหู อ้าวใหญ่มาก
โหอันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาสาม
ไม่ใช่ปลาฉลามค่ะปลาดุก
ปลาดุ
ปลาดุก
ปลาดุแม่แม่แม่ไม่หิวข้าว
พี่หิวข้าวเหรอแม่สั่งข้าวอยู่ครับ
หิวข้าว
เป็นไงเจ็บไหมคะ